รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา สำนักงานกสทช ไมโม ธนาคารออมสิน เช็ค จ่าย โอนแจ้งง่ายในแอปเดียว ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี ซี พี เติมชีวิตที่ดี บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ภายใต้วิสัยทัศน์ธนาคารมั่นคง ทันสมัย และเป็นผู้นำสินเชื่อด้านที่อยู่อาศัยอย่างครบวงจร The Shop ความอร่อยสไตล์อเมริกันในบรรยากาศร่วมสมัยอีกหนึ่งความประทับใจที่คุณไม่ควรพลาด ชั้น เก้า โซนเฮลิกซ์ เอ็มควอเทียร์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการคุยยกบ้าน
ยกบ้าน
สัปดาห์นี้ยังอยู่กับเจมส์นะคะ
ครับผมวันนี้นะฮะอย่างที่สัญญากันไว้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว คือเราได้คุยเรื่องครอบครัวไปแล้วแต่ว่าวันนี้ครับอีกหนึ่งมุมมองที่คุณผู้ชมอาจจะรู้น้อยกับผู้ชายคนนี้
ใช่แล้ว
นี่คือคนที่มีของเล่นที่เป็น gadget ที่อำนวยความสะดวกในชีวิต
อืม
และก็ใช้ได้จริงเยอะที่สุดในประเทศไทยคนหนึ่งครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอเจมส์
ใช่
คือทั้งหัวจดเท้าเราดูเราต้องแบบโอ้โห
แน่นอนครับเอาง่ายๆ ผมเชื่อเลยว่าตอนนี้ พี เค อยู่ในรถตู้ รถตู้เขาเป็นรถตู้ที่ล้ำมากในยุคนี้
เออ ก็ดูไฟดิ
ไฟนี่ทุกอย่างเป็นแบบเหมือนซื้อรถซื้อแต่โครงมา แล้วทำทุกอย่างเนี่ยเป็นแบบในสไตล์ของตัวเอง
เออ นี่อยู่ในรถใช่ไหม
น่าอยู่ในรถพี่ พี เค
อ้าว มองไปไม่เห็นจะมีเลยเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้
โอ้โห สุดยอดมากอะเจมส์
ครับ
พี่พีเคขี่เครื่องดูดฝุ่นมาเจอเราเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เครื่องดูดฝุ่น
ฮะ
ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร เพราะว่ามันเป็นของที่ใหญ่มากใหม่มากด้วย
เหรอ เดี๋ยวทักทายก่อนสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
นี่มันอะไรเนี่ย หลุดมาจากแบบ
อันนี้คือ
ล้ำมาก
ตัวสองล้อที่เป็นเหมือนล้อเดียวที่ดีที่สุดตอนนี้สำหรับผม
มันเหมือนเซกเวย์ป่ะพี่แต่ว่าเหลือ
เออเราเคยเห็นมีแต่เซ
มันเป็น
แค่นี้ป่ะ
กเวย์
อ้าวไม่ใช่แต่เป็นล้อเดียวแล้วมันมันง่ายต่อการเดินทางไปทุกที่ สมมุติถ้าไปคนเดียวอย่างเงี้ยไปหนามบินเงี้ยทำให้ได้ไกลคุณก็ขึ้นเลย แต่พอจะขึ้นขนขึ้นเครื่องบินปั๊บคุณก็ลาก
นี่
อ๋อ
นี่เก็บมาเก็บข้าง เก็บข้างเก็บข้าง
เก็บข้างก็ได้อย่างเงี้ยปุ๊บแล้วก็ไปลากได้เลย แต่ปัญหาของล้อเดียวคือมันล้มง่ายแต่ตัวเนี้ยถ้าดูดีๆนะ
ครับ
มันมีสองล้อ ซึ่งพี่รู้สึกว่ามันฉลาดมากในการดีไซน์ ก็เลยยอมโง่เสียตังค์ไปอีกหนึ่งชิ้น
พูด
ครับ
พูดจริงๆเหอะ นี่เป็นเซลล์จำหน่ายปะเนี่ยนี่กำลังโฆษณาขายของ
ไม่ใช่ ไม่ใช่และจะบอกว่าเจ้าของไม่ลดราคาสักบาท
ซื้อมาใช้เอง
ใช่
อ่า
แล้วนี่แว่นอะไร
อันนี้ชอบ
แว่นอะไร แว่นอะไร
แว่นนี้คือแว่นรู้จัก Google Glass ใช่ไหม
อ่า
แต่แว่นนี้คือแว่นที่มันจะมีจอด้านในเนี่ย เป็นสำหรับเหมือนกับ Google Glass สำหรับนักกีฬา คือปั่นจักรยานวิ่ง หรือหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณออกมาเล่นข้างนอกเนี่ย มันจะสามารถจับ หัวใจ
ครับวัด
อ๋อจับ
จับ
heart rate
heart rate
อ่า
ได้
ได้
จับแล้วข้างในนี้จะมี map จะดูว่าสมมติคุณปั่นจักรยานจะบอกเลยว่า speed ขนาดไหนแล้วอ่า elevation หรือว่าทางขึ้นของภูเขาขนาดไหนนี่มี map ด้วยถ้าเกิดคุณวิ่งแล้วคุณหลงทางมันจะมีบอกอะไรอย่างงี้รับโทรศัพท์ฟังเพลงได้ทุกอย่างโดยที่มีจออยู่ตรงนั้นนี้
อ๋อ
อ่
ครับ
แล้วถ้าเกิดคุณวิธีการ
า
save save แบตก็คือ ถ้าเกิดคุณมองไปข้างหน้ากำลังวิ่งอยู่เงี้ยไม่ต้องมองตลอด แต่ถ้ามองปุ๊บจอมันจะติดเอง พอไม่มองปุ๊บ
อ๋อ
อืมแสดงว่ามันแบบว่าใช้เซ็นเซอร์กับสายตา
มันจะดับ ใช่
เรามีถุงมือถุงมือ
ถุงมือถุงมืออีกถุงมืออีก
ถุงมือมี
ถุงมือ
นี่อะไร
อะไรดีถุงมือมีอะไรดี
ถุงมือตอนผมทำรายการ gadget ผมว่านี่มัน work มาก เวลาจะเปลี่ยนเลนปั๊บเนี่ยบางทีคนไม่เห็น
อ่าเลนเลนขวาก็โบกมือ
อ่ายกมืองี้
เออ
โบกมือ
อันนี้ก็คือเลนขวาก็คือแตะปึ๊บ
นี่
ไฟขึ้นโอ้มีไฟเลี้ยวในตัว
อ่าก็คือสมมติปรับอย่างเงี้ยปึ๊บอ่าอย่างเงี้ยใช่ไหมกำลังขับอยู่ปึ๊บ เห็นไหมอะไรเงี้ย
โอ้
อ๋อนี่ gadget ในตัวเอางี้ดีกว่าผมว่าพี่ทิพย์ก็ควรจะดู
แล้วด้านหลังอ่ะ
gadget ตัวต่อไป
ใช่เจมส์เนี่ยเขาโฆษณาไว้มากเลยนะ บอกว่ารถพี่พีเคเนี่ยมันล้ำกว่าของคนอื่น ก็ล้ำยังไงก็รถตู้
ใช่ มันคือรถตู้เหมือนกันแต่มันล้ำกว่า
ก็รถตู้
ถ้าอยากจะดูรถตู้คันนี้คือตอนแรกเนี่ยรถตู้นี้รถตู้คันนี้คือ Vellfire ธรรมดาปี สองพันสิบ แต่พี่ไม่ชอบที่แบบว่าซื้อมาแล้วเป็นอย่างเงี้ยคือคนอื่นก็มี เพราะฉะนั้นเราต้องทำที่แบบในสไตล์ของเรามากที่สุด
อ่า
ก็คือถ้าภายนอกอ่ะ you อาจจะไม่เข้าใจแต่เจม get ว่าไม่ว่าจะเป็นไฟนี้เป็นไฟที่เป็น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  black chrome อย่างนี้ หายากมากชุดแต่งนี้ คือถ้าเกิดถ้าเกิดคุณไม่แฟนจริงมันต้องสั่งมาจากที่ญี่ปุ่น
ใช่
ชุดแต่งนี้จะไม่มีขายรถตู้จะไม่ค่อยมีใครอลังการมาก แต่พี่แต่งมาแล้วก็กว่าจะหาล้อแม็กที่ สิบเก้า เป็นสีนี้ ซึ่งมีเฉพาะญี่ปุ่น แต่สิ่งที่
อ่ะมาดูมาดู
ที่ ที่เราน่าจะชอบก็คือ ทางด้านนี้ก็คือแปลงข้างในทั้งหมดให้เป็นเหมือนกับบ้านของเรา
นี่มันที่นั่งแบบ first class ชัดๆเออ
ที่นั่งเครื่องบินเลย
ก็คือมีทั้งเนี่ยมีทั้งเบาะที่ปรับสิบระดับสามารถนอนได้เลยพนักกลางเอาไว้กินข้าวได้
อ่า
ตรงนี้มีตู้เย็นทีวี
พนักงานกลางกินข้าวยังไงเนี่ย
ก็คือ อ่ะ นี่ ยกขึ้นอย่างนี้ปั๊บ ออกมา
โอ้ย
อุ้ย
อย่างนี้ไว้กินข้าว
เออ
ดูทีวีตรงนี้
อ้าวโห
โอ้โห
มีเพลงฟังตรงนี้ ก็แล้วแต่ว่าจะบลูเลยจะอะไรก็แล้วใช่ไหมแล้วก็ไอ้พวกไอ้พวกนี้ก็คือสามารถปรับนอนได้เต็มที่
เออ
ไฟมีทั้งหมดแล้วในนี้ ตู้เย็นในนี้ ที่ใส่แก้วไวน์ได้มี แอล อี ดี ทั้งคัน
เน
แล้วก็ที่สำคัญคือเวลาพี่อยู่บ้านเนี่ยบ้านคือพื้นไม้คือลามิเนตแต่ว่าเขายกพื้นไม้ลามิเนตมาไว้ในรถตู้ครับผมนี
ี่ย ใช่ เออเพิ่ง่เห็นน่ะ
จะได้รู้สึกว่าในเนี้ยมันเป็นบ้านแล้วเวลาเราอยู่ในรถทั้งวันอย่างเราทำงานใช่ไหมไปหลายที่เพราะฉะนั้นก็ขอให้ให้ทุกที่มันเหมือนกับบ้านเราแล้วกัน
อ๋อ
ถามจริงนี่รายการคุยยกบ้านหรือว่านี่ขายของช่องแบบว่า
อ๋อเดี๋ยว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 อย่างสำคัญมากคือสิ่งที่เอาผ่าน Vellfire เขาไม่ค่อยทำกันก็คือไม่สามารถที่ทำ partition ได้
อ่า
ใช่
แต่นี้พี่ชอบลอง
ครับ
ก็เลยคุยกับดีไซเนอร์ของเตชินเนี่ยเขาบอกว่าบอกพี่อยากจะทำอย่างเงี้ยเหมือนกับรถอ่า
พวกโฟกพวกอะไรอย่างเงี้ยอืม
พวก พวกรถเบนซ์ในที่สุดแล้วก็เลยมีนี่
นี
นี่
่
นี่
นี่คือคันแรกในประเทศไทยที่มี partition กั้นแบบนี้
พี่กล้าบ้าดีกว่า
โอ้โห
และตอนนี้มีห้าคันแล้วเพราะก๊อปกันกระจุยเลย
และเดี๋ยวจะมีคันที่หก
นี่ไงคันที่หกอยู่ไหนบ้างคะ
อยู่ไหน
อยู่นี่
เดี๋ยวเจมออกเงินให้
โอ้
เออ
แต่สิ่งแต่สิ่งที่อันนี้คือให้ผู้หญิงชอบใช่ไหมแต่สิ่งที่เจมส์ชอบต้องตัวนี้
อืม
ครับ
ไปข้างหน้า ไฟหน้านี้เป็น handmade จากญี่ปุ่น
ครับ
ซึ่งไฟหน้าเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนสีทั้งหมดเลยจากมือถือได้สมมติว่าวันนี้เราใส่สูทเนคไทสีแดงก็เปลี่ยนเป็นสีแดงเราใส่สีชมพูก็เปลี่ยนเป็นสีชมพูได้อันนี้เป็น
สวยอ่ะ
custom made จากญี่ปุ่น
แต่ว่าผมชอบนะว่าเขาเป็นคนแบบเจ้าพ่อ gadget ที่เป็น gadget ที่ใช้ได้จริงอำนวยความสะดวกให้กับชีวิตประจำวันได้
เออ
ใช่
นี่แค่ภายนอกนะในบ้านจะขนาดไหนไปดูได้ไหม
ครับ พาไปดูหน่อยพี่พีเค
ปกติผู้หญิงที่เข้าจะต้องสวยและอึมและเซ็กซี่
บ้าแล้วฉันไม่สวยไม่เออไม่เออ
สวยสวย
ตรงไหน
สวยก็ถึงบอกครับคุณผ่านหมดป้าเข้าไปในบ้านกันเอาไป
ไปไปไป
เอาแล้วครับตอนนี้อยู่บ้านเจ้าพ่อดีเจแต่ว่าคำว่าเจ้าพ่อดีเจมันก็ต้องมากับเสียงเพลง
เจมส์
สั่งจากตรงนี้เลย
โอ้โห
แล้วมันไม่ใช่เพลงที่เซตไปแล้ว
ครับ
อยากได้เพลงไทยไหม
อยากฟังเพลงไทยผมฟังเพลงไทย แม่ บรรยากาศแบบว่าเย็นๆล่มๆกับบ้านที่มีเสียงเพลงตลอดเวลา
นี่ตอนนี้เนี่ยข้างบ้านอ่ะย้ายไปหมดแล้วนะ
คุณรู้ได้ไง
เพราะว่า
คนรำคาญเสียงเพลง
เขาไปกันจริงๆ
โอ้นี่รอบบ้านนี่โอเคบรรยากาศดี
โอ้
ขอดูในบ้านหน่อยได้ไหมครับ
เข้าบ้านกันดีกว่า
ครับ นอกจากโต๊ะกินข้าวแล้วเนี่ยฟังก์ชันการใช้งานมันมากกว่านั้น
เจมส์จับข้างโน้น
ทำไมอ่ะ
ผมจะเลื้อยพี่ดู
หนึ่งสอง ไอ้ฟิล์มเนี่ยข้อดีของฟิล์มนี้ก็คือยูกดตัวนี้ อ่ะเฮ้ย
อ้าว
ไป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 มัดไปไปไป
อ้าว
ไป
เอาทำไมหลานพี่ทำ หลายๆคนผู้ชายนะผมว่าร้อยละเก้าสิบอยากมี